ขอบคุณพี่ต่ายนะครับ มีไหมผู้หญิงมีไหม ผัวน้อยเอ่ยมันยังอย่างนี้ จนชั่วชีวิตโหยหาความรักไม่เคยพอ จะอยู่ที่ใดคนใดก็ดี ขอให้มีเธอ สุขอย่างนี้ไม่มีใดเทียมว้าว พักกายพักใจหลับตาฝันดีดีรักเอ่ยรักที่ เข้าใจถึงกัน พักกายพักใจหลับตาฝันดี รักเอ่ยรักที่ เข้าใจตลอดเวลา ขอเสียงคนโสดหน่อยแล้วคนโสด จริงๆแล้วร้านเรามานะฮะมีแต่คนโสดมาพอมาปุ๊บผู้หญิงอยู่มุมหนึ่งผู้ชายอยู่มุมหนึ่งพอปุ๊บมองตากันปุ๊บก็บอกให้น้องๆพนักงานบอกเฮ้ยติดต่อให้หน่อยดิเฮ้ยติดต่อวันหลังก็มาเป็นคู่เลยครับเนี่ยนะฮะมาเจอกันที่นี่เยอะแยะเลยแล้วมาเลิกกันที่นี่ก็เยอะเหมือนกันนะครับ เฮ้ยผัวใครว่าหล่อจังเฮ้ยน้องเก็บของให้หน่อยดิเอ้าเมียใครว่าสวยจังอ้าวมาเลิกกันที่นี่ก็มีมาได้กันที่นี่ก็เอาหยวนๆไปแล้วกันนะฮะเอาบทเพลงแนะนำมาสักเพลงครับ
แป๊บนึงก่อนครับเดี๋ยวรอให้มือกลองลงไปหาพอดีเมียมาหามือกลอง
อ๋อให้มือกองไปทำธุระนะฮะไปหากินอะไรในห้องน้ำสักแป๊บนึง
กินอะไรทั้งนั้นอ่ะ
สำหรับคนที่มานะฮะมานั่งเฉยๆเนี่ยฮะแต่ภายในรุ่มร้อนอยู่ยังไงก็เปิดออกมาเลยนะครับไม่ต้องมาเก๊กนะครับ มาที่นี่มาคือมาปลดปล่อยเลยนะครับ ไม่ต้องรออย่างผมเนี่ยมือกองไม่อยู่ถ้ามือกองอยู่ผมเต้นให้ดูแล้วเนี่ย นะ
นั่นเลยไหมครับ
โอ้เต้นเลยผมเต้นเลยนะครับผมไม่อายครับ
ครับ
มาเสียตังค์แล้วนะครับไม่ต้องอาย มือกองไหมยัง ครับว่าไงครับ คันหู ครับ หาสนุกด้วย แบบนี้เลยฮะไม่ต้องเกรงใจ จะไปแคร์อะไรสื่อเนาะ พอเหอะครับ อ่ะสักเพลงหนึงแล้วกันนะครับ
ต้องจมน้ำตาเพราะเธอ ไม่รู้กี่ครั้งเสียไปทุกอย่าง ทั้งกายใจ เธอมันงูที่คอ แหวงเอาเรื่อยไปเจ้าชู้มากง่าย ไม่เลิกลา ผิดเองที่ใจไม่เข้มแข็งพอจะเลิกกันผิดเองที่ปล่อยให้มันค้างคาความอยู่ไม่พ้นคอ ความสุดแรงก็ไม่ไป ความเธอไม่สนใจ ไล่ให้ไปยังย้อนมา ต้องทนต้องรับกรรมรักเธอไปทำน้ำตาเมื่อเธอไม่รู้ค่าทิ้งบาดแผลไว้มากมายเมื่อในใจยิ่งรักยิ่งช้ำให้เธอทั้งหัวใจแต่สุดท้ายเหมือนตายด้วยพิษงู ขอบคุณพี่ติ๊กด้วย